บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครใจไม่แข็งใคร diet อยู่ skip ข้ามผ่านไปเลยค่ะ
รสชาติกำลังดีนะครับ เด้งดุงเด้งดุง โอ้โห กระจายไปทั่วปาก
สวัสดีค่ะ พบกับ Laura Sasitorn วัฒนากุลและ
โก้ครับ
มาโกศิลาวัฒนากุลในรายการลอร่าอาสา
ลอร่าอาสา
ซึ่งเทปของเราในวันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมตามกลิ่นหอมๆ อืม บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครใจไม่แข็งใคร diet อยู่ skip ข้ามผ่านไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่วันนี้คือวัน cheat day ของคุณ
เราอยู่เป็นเพื่อนครับ
เราคือ เพื่อนของคุณค่ะ
และสิ่งที่เราจะพาไปชมชิมช็อปกับวัฒนธรรมน่ารักน่ารักของญี่ปุ่นใน อี พี นี้ก็คือเบเกอรี่แสนอร่อยในตำนานค่ะ ไม่ว่าจะร้านไหนก็โค่นไม่ได้ นั่นก็คือเมนูคัสตาร์ดจากร้านคัสตาร์ดนากามูระ ร้านที่ชื่อคัสตาร์ดแต่ไม่ได้มีเพียงคัสตาร์ดละมุนลิ้นอย่างเดียวนะคะ ร้านเล็กๆแห่งนี้ยังมีขนมสไตล์ญี่ปุ่นอัดแน่นไปทั้งร้านให้เราได้ลองมาชิมวัฒนธรรมคิ้วๆกันค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เชิญกูรูนักชิมอาหารประจำครอบครัวของเรา <laughs> ก็คือน้องมาโก้นะคะ เพื่อที่จะมาที่คัสตาร์ดนาคามุระเบเกอรี่สัญชาติญี่ปุ่น ท่ามกลางย่านชุมชนแจแปนทาวน์สุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่งแห่งนี้นั่นเอง
ร้านเนี่ยร้านโปรดเลยนะครับ
จริงค่ะ วันนี้เอางี้ไหมลูก เราจะแบ่งเป็นสองประเภทนะ คือ top ไฟว์ ของอาหารคาว แล้วก็ top ไฟว์ ของอาหารหวาน ตกลงไหม
ดิวครับ
โอเค ดีล Give me five แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ social distance นะ แล้วก็ไม่ใส่มาสก์ห้ามเข้า เอาละ แล้วก็มีล้างแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ความอร่อยของเบเกอรี่ที่เป็นตำนานนี้มีอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือชุมชนเจแปนทาวน์สุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่ง มีของอร่อยที่เป็นสินค้าขายดีตลอดกาลตั้งแต่เปิดร้านวันแรกจนถึงวันนี้ และที่ห้ามพลาดก็คือของอร่อยตามฤดูกาลที่ส่งสูตรตรงมาจากญี่ปุ่น แต่ราคานั้นไทยไทยค่ะ
いらっしゃいませ、どうぞ。
よろしくお願いします
ต้องขอกล่าวสวัสดีนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
คุณพี่ผ่องนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในเจ้าของร้านคัสตาร์ดนากามูระนั่นเอง
มากขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่นี่ best seller ตอนนี้เป็นอะไรคะพี่ ตัวนี้ก็ขายดีใช่ไหมคะ
ขายดีมาก
อ่านี่นะ โอ้โห นี่ยังอุ่นๆอยู่เลยอะแสดงว่าคือทำสดใหม่ตลอดเวลาเลยเนาะ
ตลอดเวลาตลอดเวลาค่ะ
ตลอดเวลานี่คือมาตรฐานของคนญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
มาตรฐานของญี่ปุ่นค่ะ
อืม แล้วก็มาตรฐานของที่ร้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครมาก็ต้องหยิบ
ใครมาก็ต้องหยิบ ของหวานล่ะคะ อะไรขายดีสุดคะ
ตอนนี้ตัวนี้ค่ะ สตรอเบอรี่ shortcake
อันไหนคะ
ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ สตรอเบอรี่ shortcake อันนี้ แล้วก็อันนี้
อันนี้
อันนี้มันคือคัสตาร์ด
คัสตาร์ด
มันเกี่ยวข้องอะไรกับคัสตาร์ดนากามูระคะ
พุดดิ้ง พุดดิ้ง
เป็นที่มาหรือไงคะ
ที่มาที่ไปค่ะ
ที่มาที่ไปของร้านคัสตาร์ดนากามูระ
คัสตาร์ดค่ะคัสตาร์ดนาคามูระ ค่ะ
คือจากจุดเริ่มต้นแค่ สองสาม อย่างกลายมาเป็นเป็นร้อยๆอย่างจนทุกวันนี้เนาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ขนมเยอะมากขนาดนี้ละลานตาสำราญใจ แต่ทำร้ายคนไดเอทสุดๆนะคะ ก็มีแต่ของอร่อยขนาดนี้นี่นา สงสัยว่างานนี้เราคงต้องมาจัดระเบียบความอร่อยกันสักหน่อยดีไหมคะ อี พี นี้จะให้น้องมาโก้วัด ranking ความอร่อยค่ะ ว่ามีชิ้นไหนบ้างที่อร่อยมาก ถึงขั้นวางไม่ลงกันเลยทีเดียว
อันนี้เมนจิเซนโดะครับพลาดไม่ได้ best seller
หืมหมูเน้นๆ
อันนี้นะครับเป็นเมนไตโกะมายองเนสบาเกตนะครับ ยังไม่เคยลองกินเมนูนี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นเมนจิบันนะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆอันนี้แหละ แต่เป็นเป็นขนมปังไปชุบแป้งทอดนะ อันนี้จะเป็นโดนัทแกงกะหรี่เนื้อนะครับ best seller อีกเหมือนกันอ่ะอันนี้ของคาวก็ครบห้าอย่างแล้วนะครับ เราก็จะไปดูของหวานกันเลยนะครับ อันนี้เป็นชูพายนะครับ ของหวานชิ้นที่หนึ่ง ต่อไปในร้านชื่อว่าคัสตาร์ดนะครับเราก็ต้องมีคัสตาร์ดขายใช่ไหมครับ เราก็เลยจะมานี่เลย คัสตาร์ดพุดดิ้งนะครับ และอันนี้ก็จะมีชีสเค้ก Japan อันเล็กๆด้วยนะครับ
แซนด์วิชสตอค่ะ
อันนี้ก็คือมาเดลีนนะครับ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
กี่อันละ
นี่เป็นแบบสามชิ้นสี่อันเล็กอันหนึ่งนี่ครับแซนด์วิชสตรอเบอรี่อันสุดท้ายบูม collection complete ครบสิบอย่างนะครับ อย่างละห้าเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่าอันไหนเนี่ยจะได้ครองอันดับตำแหน่งหนึ่งที่ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานไปนะครับ
เอ่อดิฉันก็ <laughs> เป็นคุณแม่บ้านนะคะ ก็เลยต้องคิดถึงคุณสามีด้วยค่ะ มันเป็นความจริงของชีวิตที่ว่าคุณผู้ชายเนี่ยชอบอะไรแบบเนื้อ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 อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของดิฉันนะคะ ก็เป็นแซนด์วิชผักค่ะ นี่คือชีวิตจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากค่ะวันนี้ได้ขนมปัง ซึ่งอันนี้นะคะ เป็นขนมปังไม่ใส่นม คือพอดีลอร่าเป็นคนแพ้นมนะคะ ใครที่แพ้นมอย่างลอร่าก็มาที่นี่ได้ มีขนมปังที่ไม่มีนมด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็พลาดไม่ได้นะตะกี้คุณพี่ผ่องบอกแล้วว่าอันนี้เป็นเมนูยอดฮิตก็เลยจะต้องเอากลับไปให้คุณสามีด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันเลือกมาในวันนี้ค่ะ
โอ้โห ช็อปกันมาเต็มตะกร้าขนาดนี้ จะมีชิ้นไหนบ้างนะ ที่น้องมาโก้ in love สุดๆไปเลย แอบกระซิบให้นะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของน้องมาโก้นะคะ ที่คุณแม่ลอร่าจะปล่อยให้ทำงานคลิปรีวิวเพียงคนเดียว งานนี้ไม่มีสคริปต์ไม่มีพี่เลี้ยงค่ะ ลอร่าก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สู้ๆนะมาโก้
เมื่อทุกคนเข้ามาที่ซอยเจแปนทาวน์หรือว่าซอยสุขุมวิทสามสามทับหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาที่ร้านคัสตาร์ดนาคามูระนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านขายขนมแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็ต่างๆที่ดังมากๆในย่านนี้นะครับ เมื่อเข้าไปในร้านแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกของต่างๆ ขนมของคาวเบเกอรี่อาหารต่างๆละลานตาเต็มไปหมดเลยนะครับ อาจจะเลือกไม่ถูกกัน วันนี้ผมก็เลยเลือก สิบ อย่างนะครับ ขนมหวาน ห้า อย่าง แล้วก็ของคาว ห้า อย่าง เพื่อมาเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้เลือกดูกัน ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็น best seller ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มกันด้วยอย่างแรกนะครับ แฮมนะครับ เป็นแฮมชีสแซนด์วิช ตัวซอสมันจะมีความโดดเด่นมากเลยนะครับ ขนมปังก็นุ่ม ส่วนพวกตัว เอ่อ texture ต่างๆ ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ นี่มีก็จะมีตัวเนื้อ มีตัวแป้ง มีตัวซอส แล้วก็จะมีขนมปังประกบเป็นแซนด์วิชอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นบาเก็ตไข่ปลาเมนไทโกะนะครับ ยาวๆอย่างเงี้ย แล้วมันแปลกใหม่มาก คือผมว่ามันน่าจะเป็นเมนูใหม่หรือเปล่า เพราะครั้งล่าสุดที่ผมมาก็ไม่เห็นอันนี้นะ นี่ขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งไว้ในตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ สุดยอดครับ ด้วยความที่ปกติผมชอบกินไข่ปลาอันนี้อยู่แล้วนะครับ โอ้ อันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลย อันนี้จะเป็น จะเป็นขนมปังชุบเกล็ดขนมปังทอดนะครับ คงต้องขออีกคำหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้รส อันนี้นะครับ ไส้มันจะเป็น เอ่อ หัวหอมใหญ่นะครับ ผัดกับ เอ่อ หมูสับนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเหมือนจะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆด้วย นี่คือไส้อร่อยมากนะครับ กินได้เรื่อยๆ แล้วก็เพลินมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีอันนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆอันเมื่อกี้แต่ว่าเป็นแซนด์วิชนะครับ แล้วก็จะมีซอสด้วย นี่ โอ้โอ้โอ้ไส้ทะลักไส้ทะลัก แม้ว่าไส้เบสมันจะเป็นอันเดียวกันนะครับ มันแต่มันมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าไส้มันจะละเอียดกว่าครับ แล้วก็ซอสมันมีความเข้มข้นกว่า แล้วก็ เอ่อ โดดเด่นกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วไส้เนี่ยคล้ายๆกัน ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ โดนัทแบบมีไส้นะครับ เป็นไส้แกงกะหรี่เนื้อรส รสจัดนะครับ อืม รสชาติก็เหมือนกินแกงกะหรี่กับขนมปังทอดนะครับ เหมือนกินยังไงดี ทงคัตสึกับขนมปังแล้วก็แกงกะหรี่ในก้อนเล็กๆก้อนเดียวเลยนะครับ อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ แต่ขอจัดอันดับที่หนึ่งในใจก็คือ เมนไทโกะบาเก็ตนะครับ ที่สองก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ที่เป็นขนมปังหมูสับ แล้วก็อันที่สามก็ให้อันนี้นะครับ อันที่สี่ก็อันนี้นะครับ อันที่ห้า อันนี้ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีความแบบเหนียวตรงกลางไปนิดนึงนะครับ บางทีมันเคี้ยวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทีนี้ก็มาถึงช่วงของหวานกันแล้วนะครับ มา อย่างแรกที่เรามีนะครับ อันนี้คือมาเดลีนนะครับ จะเป็นคล้ายๆคัพเค้กสีเหลืองๆอย่างนี้ อันนี้เป็น best seller เลยนะ มันจะมีแบบชิ้นใหญ่ ชิ้นแบบเล็กๆ สิบสอง ชิ้น แล้วก็ชิ้นแบบ เอ่อ สามชิ้นครับ อันนี้เป็นแบบ สามชิ้นมาก่อน อันนี้ก็กินมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่แบบตั้งแต่จำความได้ก็กินอันนี้มาตั้งนานแล้ว ต่อไปนะครับ เรามีแซนด์วิชสตรอเบอรี่นะครับ ข้างในก็จะสอดไส้ด้วยครีม แล้วก็สตรอเบอรี่อารมณ์เหมือนกินเครปเย็นนะครับ อันนี้หอมอร่อยแล้วก็รสชาติกำลังดีนะครับ ชีสเค้กญี่ปุ่นอันเล็กๆ อันนี้นะครับ
ว้าว
อร่อยอีกแล้ว หอมนะครับ หอมมาก ของหวานเขามีแต่แบบอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เนี่ยครับเป็นของดีของเด็ดประจำร้านเลยนะครับ ใครมาก็ต้องเลือกอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ คัสตาร์ดพุดดิ้งนะครับ โอ้ว้าว เด้งดุ๋งเด้งดุ๋ง มันไม่เหมือนพุดดิ้งธรรมดาทั่วไปนะครับ เมนูนี้เนี่ย ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะมีความหอมอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื้อ พุดดิ้งนะครับ อย่างที่เห็นคือมันจะมีความแบบว่า แน่น แต่ก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ สมกับที่เป็น best seller all the time ของร้านนี้เลยนะครับ เนื้อสัมผัสมันเหมือนเต้าหู้ที่ทำด้วยความใส่ใจ แต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่านิดนึง พอกัดเข้าไป texture ของมันก็จะกระจายไปทั่วปาก ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความอร่อยทุก ต่อมรับรสของเรานะครับ ต่อไปมาถึงอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับคือชูพายนะครับ จะเป็นคล้ายๆชูครีมนะครับ สอดไส้ด้วย เอ่อ เป็นไส้พายคัสตาร์ด โอ้ โห ว้าว ครีมเขาแบบว่า ล้นทะลักออกมามากเลยนะครับ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยมันมันจะมี เอ่อกรอบๆนิดนึง แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งด้วยนะครับ คือรสชาติดีมากๆเลย ผมให้อันดับหนึ่งนะครับ เป็น คัสตาร์ดพุดดิ้งนะครับ อันดับที่สองเป็นมาเดลีนนะครับ อันดับที่สามเป็นชีสเค้กญี่ปุ่นนะครับ อันดับที่สี่ อันดับที่สี่อันนี้เลือกยากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าให้ทั้งสองอันนี้ทำได้อันดับที่สี่ไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือทั้งสิบเมนูนะครับ ที่ผมได้เลือกมาในวันนี้ แล้วก็มาชิมพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันอร่อยยังไงสมกับที่ร้านนี้เป็นตำนานไหม ทั้งร้านนี่ก็มีสักประมาณร้อย ร้อยอย่าง ร้อยเมนู ร้อยชนิดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่ผมได้ หยิบยกมาในวันนี้ ที่สำคัญคือเขาทำวันต่อวันด้วยนะครับ นี่ก็เลยเป็นกุญแจแห่งความอร่อย แล้วก็รสชาติที่ ดึงดูดผู้คนจากทั่วทั้งประเทศให้มาได้ลิ้มลองที่ร้านนี้กันนะครับ อยู่ที่ซอยสุขุมวิทสายสามทับหนึ่งนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ร้านจะเป็นร้านสีเหลืองๆนะครับ เห็นสังเกตได้ชัดเลย
ทิปส์ดีๆ มีไว้แชร์ คุณผู้ชมคะ แม้แต่ในร้านเบเกอรี่ของญี่ปุ่นนะคะ เราก็สามารถเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ทราบไหมคะว่าทางร้านคัสตาร์ดนาคามุระนะคะ ได้จัดเตรียมขนมตามฤดูกาลเอาไว้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม เราก็จะได้พบกับเบเกอรี่สุดแสนพิเศษในเทศกาลวาเลนไทน์ แล้วก็ในเทศกาลสตรอเบอรี่สดค่ะ ขยับไปอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลวันเด็กผู้หญิงของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงต้นๆของเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะมีเค้กน่ารักๆนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ และแน่นอนค่ะ ถัดไปในเดือนเมษายนนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีดอกซากุระบานเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นที่ร้านคัสตาร์ดนาคามุระนะคะ ก็จะมีเทศกาลซากุระค่ะ และในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ของทุกปีนะคะ ก็จะเป็นเทศกาล ทานาบะตะนะคะ ซึ่งเป็นวันฉลองดวงดาวของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่ร้านนี้ก็จะมีขนมพิเศษของเทศกาลนี้เช่นกันค่ะ ส่งท้ายปีกันด้วยเทศกาลแห่งความสุขนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ทางร้านนะคะ ก็จะจัดเต็มมีทั้งเค้กคุกกี้อร่อยๆ เต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ แถมยังน่ารักอีกด้วยนะ ราคาก็ย่อมเยาค่ะ
ในขณะที่คุณลูกกำลังรีวิวอยู่นะคะ คุณแม่ก็รู้สึกเป็นปลื้มมากค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้พามาโก้นะคะ มาทำงานอย่างเป็นทางการกับคุณแม่นะคะ ก็ดีใจนะคะที่มาโก้เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความสุขในการทำงานค่ะ ดังนั้นครั้งต่อๆไปถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดว่าน้องเหมาะสมที่จะมาเป็นพิธีกรร่วมกันในรายการ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับช่อง YouTube ของ Laura นะคะ Laura Sasitorn ค่ะ กับรายการ ลอร่าอาสานะคะ ซึ่ง YouTube Channel ของ Laura นะคะ ก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เรียกมาโก้ มาโก้คะ มา สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกัน
อย่าลืมกด subscribe like แล้วก็แชร์กันให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่เอ่อเราจะได้มีวิดีโอคอนเทนต์คุณภาพดีๆอย่างนี้ออกมาต่อเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ